สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่ก็เป็นรายงานสถานการณ์ล่าสุดของ น้ำท่วมอินบุรีสิงห์บุรีครับอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังตามภาพเลยครับอันนี้เป็นถนน สาย เรียกว่าถนนคลองมหาราชนะฮะซึ่งสามารถที่จะไปชัยนาทได้นะฮะตอนนี้ก็น้ำทะลักผ่านถนนนะซึ่งค่อนข้างสูงแต่ว่าตอนนี้น้ำก็ ไหลผ่านนะซึ่งน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ เรียกว่าเอ่อล้นมานะฮะอันนี้เป็นที่กั้น ที่กั้นเป็นกระสอบทรายกั้นตรงบริเวณทางเข้าตลาดอินบุรีนะตรงนั้นจะเป็นสะพานมีคอสะพานแล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็จะอพยพไปขายกันตรงบริเวณใกล้ๆกับสายเอเชียฮะซึ่งจะเป็นทางเข้าตลาดอินบุรีนี่อันนี้สังเกตว่าน้ำนะครับทะลักผ่าน คอสะพานอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพบริเวณแถวๆหน้าวัดกำแพงครับอ่าดูซะก่อนนะฮะเห็นหรือเปล่าเห็นเปล่าโอ้โหระดับน้ำมาฮะไม่ใช่น้อยครับมิดหัวนะฮะสังเกตได้ว่าอาคารนี้สร้างใหม่นะอ้าวเปลี่ยนภาพไปแล้วนะฮะเอาตอนนี้ไปที่นู่นเลยนะฮะ บนถนนบนถนนมีน้ำปริมๆนะบางจุดบางช่วงบางตอนอ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ครับก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะฮะเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงครับตอนนี้นี่บางช่วงบางตอนไปจ่อสายเอเชียแล้วนะฮะสำหรับน้ำนะฮะแล้วก็ บางช่วงบางตอนนี่นะฮะปริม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 นะฮะจะข้ามไม่ข้ามอ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์ต่อไปครับอันนี้ อันนี้ยังเป็น บริเวณถนนอยู่อ้าวอันนี้เข้าไปในตัวเมืองสิงห์บุรีครับ อันนี้เป็นภาพพนังกั้นน้ำนะฮะที่จะป้องกันน้ำเข้าไปในตัวเมืองสิงห์บุรีฝั่งตะวันตกนะครับส่วนฝั่งตะวันออกไม่ต้องพูดถึงนะฮะเข้าไปแล้วอ่าอันนี้น้ำปุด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 อยู่ที่ใต้เขื่อนนะฮะฐานเขื่อนเนี่ยนะฮะหรือว่าฐานพนังเนี่ยนะเห็นสังเกตว่ามีรอยร้าวนะครับอ่าผมก็เข้าใจว่าถ้าน้ำขึ้นอีกสักสามสิบเซนติเมตรนี่นะฮะเห็นที่จะพังแน่เพราะฉะนั้นนี่พี่น้องในตลาดเทศบาลสิงห์บุรีนี่แหมก็ต้องเตรียมเตรียมรับสถานการณ์นะฮะถ้าพังคลื่นลงมานี่เปรียบกับสึนามิเลยนะฮะโอ้โหน้ำจะแรงมากๆนี่สังเกตว่าน้ำจะปุดขึ้นด้านล่างนะฮะเอาปีนี้ถ้าผ่านพ้นไปได้นี่ปีหน้าควรจะปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมให้มีความแข็งแรงมากกว่านี้มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมนี่อันนี้สังเกตว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าอันนี้ถ่ายในตัวเมืองสิงห์บุรีบริเวณสันเขื่อนนี่แหละ สังเกตว่าน้ำเยอะมากๆเลยนะฮะผมยืนอยู่นี่น้ำปริ่มเกือบๆเท่าหน้าอกผมนะฮะผมก็ วางกล้องลงไปด้านล่างอ่า อันนี้มาบริเวณถนนสายเอเชียครับอันนี้ก็แถวแถวอินบุรีนี่แหละนะฮะบนถนนสายเอเชีย สังเกตว่าน้ำจ่อถนนแล้วเห็นไหมฮะ น้ำจ่อถนนสายเอเชียแล้วครับอันนี้เป็นถนนใหญ่นะฮะเป็นถนนสายหลักซึ่ง มาจากกรุงเทพจะขึ้นมานครสวรรค์ก็ต้องผ่านเส้นนี้แหละฮะ เป็นถนนสายหลักนี่เห็นน้ำไหมฮะจ่ออยู่ริมถนนแล้วนะครับน้ำจ่ออยู่ริมถนนแล้ววันนี้ ขณะที่รายงานอยู่นี้ครับตรงกับวันที่ยี่สิบนะฮะยี่สิบกันยา นี่เห็นน้ำไหมฮะ อันนี้ตรงบริเวณทางเข้าอบต.ท่างามนะหรือว่าจะเข้าไปทางวัดกำแพงได้นะอันนี้สังเกตว่าปลาทูฟู้ดเซ็นเตอร์นะซึ่ง ยกระดับไว้สูงเหมือนกันนะบนถนนสายเอเชียเนี่ยเห็นน้ำไหมฮะ น้ำก็จะขึ้นมาเออเกือบเกือบจะถึงพื้นซึ่งยกค่อนข้างสูงนะสำหรับปลาทูฟู้ดเซ็นเตอร์ครับอ่าอันนี้บริเวณถนนสายเอเชียครับอันนี้ก่อนจะถึงทางอันนี้แถวๆบริเวณวัดเกาะแก้วนะฮะก่อนที่จะถึงทาง ต่างระดับตากฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นถนน คันคลองนะฮะที่จะไปออกคลองมหาราชก็โดนน้ำท่วมมิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็บริเวณทางต่างระดับนะฮะสังเกตน้ำปริ่มนะฮะอันนี้ทางขึ้นทางต่างระดับแล้วนะฮะที่เห็นเนี่ย อ่าสังเกตดูด้านล่างนะฮะเห็นน้ำ อันนี้ขนาดเป็นทางต่างระดับนะที่จะยกข้ามสายเอเชียแล้วก็ลอยไปข้ามไปเรียกว่าไปทางตากฟ้าไปทางพิษณุโลกได้นะฮะ นี่ ในนี้คือเป็นที่ลุ่มนะฮะเอาฝั่งนี้นี่ก็ จะล้อมรอบไปเลยนะฝั่งนี้ก็ตั้งแต่วัดแจ้งวัดเกาะแก้วนะฮะไล่ไปเรื่อยไปทางเชียงรากนู่นนะฮะออกบ้านหมี่ลพบุรีไปนะฮะแล้วก็บางช่วงบางตอนก็จะไปเข้าแถวแถวทองเอนเหมือนกันนะฮะทองเอนก็เป็นตำบลหนึ่งของอำเภออินบุรีนี่แหละนะครับนี่สังเกตน้ำนะฮะผมก็ให้ดูสถานการณ์โดยทั่วๆเลยทีเดียวอันนี้ผมยืนถ่ายบนทางต่างระดับตากฟ้าครับ นี่อันนี้คือทางต่างระดับตากฟ้านะฮะที่จะลอยข้ามถนนสายเอเชียสังเกตเห็นน้ำไหมฮะ อ่าอันนี้ถ่ายให้ดูทางต่างระดับอ่าแล้วมองลงไปด้านล่าง นั่นเป็นยังไงครับน้ำเจิ่งนองเป็นทะเลเลยนะฮะอันนี้ผมยืนอยู่บนทางต่างระดับตากฟ้าครับ แล้วก็ถ่ายลงไปเบื้องล่างครับอันนี้ก็จะเป็นเดิมทีเดียวนี่นะฮะ เป็นทุ่งนา แต่ตอนนี้เป็นพื้นน้ำไปทั้งหมดครับ ครับก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆนะฮะสำหรับอินบุรีสิงห์บุรีของเราครับ รายงานสถานการณ์ เรียกว่า รวมๆของอินบุรีสิงห์บุรี นี่อันนี้ผมยืนอยู่บนทางต่างระดับครับสังเกตว่าผมจะถ่ายให้เห็นขอบสะพานนะฮะอันนี้ก็ลอยขึ้นไปฟืบแล้วก็จะไปลงฝั่งตากฟ้านะฮะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะตรงไปตากฟ้าอ่า นี่อันนี้ท้องน้ำนะฮะ อันนี้ ทุ่งนี้นะฮะก็จะไปเชื่อมต่อกับทุ่งเชียงรากซึ่งเป็นที่ค่อนข้างต่ำ อ่าดูภาพนะฮะเดิมทีเดียวนี่ จะเป็นทุ่งนานะครับตอนนี้ก็กลายเป็นท้องทะเลไปแล้วครับ ครับก็ให้ดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้เห็นความเสียหายที่กว้างขวางเหลือเกินครับสำหรับปีนี้นะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับซึ่งระดับน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็รุนแรงมากๆเลยทีเดียวครับหลังจากเขื่อนหรือว่าผนังกั้นน้ำหรือว่าประตูกั้นน้ำบางโฉมศรีพังลงไปนี่นะฮะเชียงรากก็ท่วมภายในหนึ่งวันนะฮะตอนนี้ก็เดือดร้อนกันทั่วๆเลยทีเดียวครับอ้าวอันนี้เป็นถนน ตากฟ้านะฮะที่จะตรงไปตากฟ้าได้ไปออกพิษณุโลกไปพิจิตรไปไหนท่าไหนได้นะฮะอ่าอันนี้เป็นทางเข้าวัดล่องกระเบานะฮะทางเข้าวัดล่องกระเบาก็จะเข้าไปหมู่บ้านโพสำนักนะฮะ ไปทองเอนได้นะครับนี่สังเกตน้ำท่วมนะฮะผืนนาเดิมทีเดียวนี่ฝั่งนี้นี่ไม่เคยท่วมนะฮะยกเว้นปีสามแปดที่ท่วมนี่อันนี้ทางเข้าท่วมนะฮะ ทางเข้าวัดล่องกระเบาซึ่งจะต้องผ่านหมู่บ้านโพสำนักก่อนนี่สังเกตทางเข้าหมู่บ้านนะน้ำท่วมนะอันนี้ก็น้ำทั้งนั้นเลยครับไม่เคยท่วมมาหลายปีแล้วนะฮะยกเว้นปีสามแปดนะฮะที่ท่วมครั้งล่าสุดนะฮะอ่าตอนนี้ น้ำมาเจิ่งนองเลยครับ นี่อันนี้คลองที่เห็นนี่คลองนี้ก็จะไป มาจากถนนสายเอเชียนะคลองเส้นนี้ก็มาตามแนวเรื่อยเลยนะฮะมา โพสำนักแล้วก็จะไปทองเอนนะฮะ นี่อันนี้ อันนี้ถ่ายที่แถวแถวทองเอนนะฮะ นี่จะมีนาข้าแปลงนาข้าวอยู่กระจุกหนึ่งนะฮะที่ที่ยังชูช่ออยู่นะแต่ว่าน้ำเต็มไปหมดเลยนอกนั้นเขาเกี่ยวไปหมดแล้ว ให้ดูภาพบรรยากาศครับ ครับก็คงจะสิ้นสุดกันเท่านี้นะฮะให้ดูกันคร่าวๆพอได้รู้สถานการณ์ครับ ดรชายโจงกระเบนแดง INN TV รายงาน